สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติภูลังกาหรือ ถ้ำนาคีนั่นเอง
แอบ
จะพาเดินชมแถวนี้ จะพาเดินขึ้นไปดูแถวนี้ ขึ้นไปไกลไม่ได้ ขึ้นไปใกล้ๆแค่นี้เอง ก็ไม่ไหวไม่ไหวเนาะ มันเป็นที่เนินขึ้นเนินขึ้น มันก็ต้องเป็นภูนั่นแหละ ภูเขาภูลังกาอีกด้านหนึ่งมุมหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าถ้ำนาคีนั่นแหละ แต่ไม่มีปัญญาจะขึ้นหรอกเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
จะลงไปทำไมอ่ะ
ทางลัด ทางบันไดลงไป
รถน่าระวัง ไปรับคนด้วย ใครเดินไหวก็เดินใครเดินไม่ไหวก็ให้เขาขี่รถมา เดินไม่ไหวก็ ยังไม่เหนื่อยอ่ะ
มีไม้ค้ำยันด้วยนะ ลงไปในนี้นี่ไง มีลอตเตอรี่ขายด้วย
ก็ ถ้าไม่เจอก็ต้องแวะ
เอ้า ไม่ไปเหรอ
ไม่ค่ะ
อ้าว มันสูงใช่ไหม เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ มันเป็นทางแบบลาดๆแบบขึ้นขึ้นลงลง
ไหนขึ้นไปดูหน่อย
ไปเล่นน้ำตก
เป็นยังไงขึ้นไปดูหน่อยสิ เห็ดออกไหมนี่ เก็บเห็ดกลับไปแกงไหมเนี่ย โอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วแพม ไม่ไหว
ฉันยังไม่เหนื่อย
ไม่ไหวแล้ว
ปิดไปนานแล้วน้องป้าออกไปแล้วมันมียอดหนุนสูงต่อ พอดีมันไม่มีสัญญาณ
ก็จะยอมแพ้ยัง
เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ก่อน ยังไม่ยอมแพ้หรอก ไปอีกนิดนึง โอ้
เอ้า
นั่นลูกอะไรคะ
จริงด้วย
มีผลไม้ด้วย
ไม่รู้เขาไปนอนหรือเปล่า
อือหือ ไปทางไหนล่ะทีนี้ ฮะ ไปทางไหนล่ะ ทางนี้ไปทางไหน ทางนี้ไปอะไร ห้องน้ำ ห้องน้ำไปทางโน้น
ห้องเช่าด้วย
ยังไง
ทางนี้แหละผมว่าเขา
พรุ่งนี้มีคนเขาปิ้งให้นะ
ทำไมเรามาทางนี้
แล้วมันปิ้งให้เราเนี่ยแบบหมู
ไปกันต่อ
หมูเกรียมหมูไหม้โอ้โหถามเลยว่าปิ้งอย่างนี้กินยังไงเลย
นี่ไงพี่
จะถ่าย
กันไกรตัด
เริ่มกับ
มันตัดมากตัดทิ้งมากแต่เนื้อที่จะกิน
เออ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกตาดโพ อ๋อ มันอยู่ที่เดียวกันเหรอ เมื่อก่อนเคยมาอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ ตอนนั้นยังไม่มีอะไร
ไม่ได้คิดเล่นๆนะให้เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น ชอบอะไรคำหลังนี่นะ คิดอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
เสียงน้ำตกเสียงธรรมชาติ น้ำตกตาดโพ ภูลังกา ที่เขาเรียกว่าถ้ำนาคีนั่นแหละ นะคะ ไม่มีอะไรจะบรรยายค่ะ เพราะไม่เคยมาเนาะ เคยมาตั้งแต่ ไหนเดินเอาตั้งแต่ 30 ปีที่แล้ว
โอ้โห
จะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ